เชิญค่ะ
ทุกครั้งหลังซักผ้ามักจะมีคราบสกปรกติดอยู่ ตอนแรกคิดว่าน่าจะเป็นคราบผงซักฟอก ก็เลยเปลี่ยนมาใช้เป็นแบบน้ำแทน แต่มันก็ยังไม่หายอยู่ดี
ออกไปทำงานข้างนอกทั้งวัน เจอทั้งฝุ่น ควัน คราบเหงื่อ ไม่รู้ซักแล้วสะอาดแค่ไหน กลัวว่าจะมีผลกับร่างกายนะสิ
งั้นพาไปดูเครื่องซักผ้าหน่อยค่ะ เคยเรียกช่างมาล้างถังบ้างไหมคะ
ต้องล้างด้วยเหรอคะ
แต่ตอนนี้เครื่องก็ยังดูสะอาดดีอยู่นะคะ
งั้นมาพิสูจน์กันค่ะ ว่าจะสะอาดจริงไหม ด้วยการใส่น้ำลงในถังซักให้เครื่องทำงานจนครบ 15 นาที เก็บตัวอย่างน้ำในถังเพื่อนำมาเปรียบเทียบหลังจากการล้างถังอีกครั้ง นี่ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้ แต่จะง่ายกว่า ถ้าเปลี่ยนมาใช้เครื่องซักผ้า Haier ที่มีเทคโนโลยี Self Cleaning ล้างถังให้เราทุกครั้งที่ซัก โดยเครื่องซักผ้าจะปล่อย Smart Ball จำนวน 20 เม็ดทำงานควบคู่กับพลังน้ำ เพื่อขจัดสิ่งสกปรกและแบคทีเรียที่เรามองไม่เห็น ให้ถังซักสะอาดอยู่เสมอ โดยที่ไม่ต้องไปกดปุ่มอะไรเพิ่มเลย มีในเครื่องซักผ้าของ Haier เท่านั้นค่ะ ซักผ้าไปพร้อมกับการล้างถัง ไม่เพิ่มเวลาซัก ไม่เปลืองน้ำ ประหยัดทั้งเงินและเวลา จบปัญหาคราบสกปรกติดผ้าและเชื้อแบคทีเรียสะสมในปุ่มเดียว ให้ผ้าสะอาด มาตรฐานใหม่ของการซักผ้า Haier